ฝนตกแล้วเหรอ จะเข้าหน้าฝนแล้วเหรอเนี่ย หน้าฝนแบบนี้ก็หายห่วงค่ะ เพราะว่าเรามีนิสสัน Always Care ฮะ เข้ามาได้ยังไงเนี่ย เมื่อซื้อแพ็กเกจเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง รับส่วนลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปลี่ยนยาง สี่ เส้น รับส่วนลดมูลค่า ห้าร้อย บาท พร้อมรับประกันราคายาง แถมฟรีจุกยาง สี่ ชิ้น รับส่วนลดล้างแอร์มูลค่า สองร้อย บาท ตรวจเช็คฟรี ห้าสิบสอง รายการ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือน เมื่อมียอดค่าใช้จ่าย สามพัน บาท เมื่อมียอดค่าใช้จ่าย ห้าพัน บาทขึ้นไป รับร่มของ Nissan D Auto Group ขนาด สามสิบ นิ้วไปเลย ห่วงใยพิเศษ เมื่อลูกค้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์บริการ Nissan D Auto Group ทุกสาขา ฟรี บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุ้มครองนาน หก เดือน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด สาม หก สอง หนึ่ง เจ็ด หรือทักมาสอบถามที่เพจนี้ได้เลยนะคะ บ๊ายบาย ขอไปด้วยนะคะ